งานเทศน์มหาชาติที่วัดสำโรงนะครับผม นี่บ้านไหนบ้านไหนบ้านไหน ใส่บาตร ทำบุญนะครับ สาธุครับ ให้ชมบรรยากาศในงานนะครับ มีพี่น้องจาก หลายหมู่บ้านนะครับ มาทำบุญที่นี่ จากบ้านประดู่นะครับ สารวัตรสารวัตร วันนี้แต่งตัวรอเลยสารวัตร บรรยากาศภายในงานนะครับผม โอ้หนู สวัสดีครับเถ้าแก่ โอ้เถ้าแก่ กินบาทนี่ กลืนบาทเข้าไปเนี่ย
น่าสิ
ฮะ
โดยเฉพาะแล้วที่ประชาสัมพันธ์สอยดาวตรงนี้เปิดบริการทางด้าน ทิศตะวันออกของหน้าอุโบสถ ก็จะเป็นโรงทาน โรงทานนะโยม ขนมจีน มี สะดวยตีจรอนเรา
มีโรงทานเยอะแยะมากมายนะครับผม
โยมจันโยมยายเซนดอโมกเนพรหมเมียโยมตั้งจิตอธิษฐานในการบูชากัณฑ์เทศน์พระเวสสันดร 13 กัณฑ์ 1,000 พระคาถาโยม วันนี้ถ้าโยมอยู่ฟังนะโยมจะได้อานิสงส์อย่างมากเลยโยม
ได้อะไรครับ
ฟังทั้ง 13 กัณฑ์โยม
ได้อะไรครับ
ขัดมุมบิดเม็ดนึกก็โยม โรคมือตึกโยม เตกิมมากเบิกกระโรคเตโยมกิจะโยเลย เซินเซินมือโยมเซินนั้น
โอ้ นึกว่าใคร
ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ
ช่วงเช้าๆ ยังไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่นะครับ
ขอให้ยายจงมีสุขภาพแข็งแรงอยู่กับลูกกับหลาน ลูกหลานก็จะได้ทำงานส่งปัจจัยมาให้ใช้เนอะโยมเนอะ ช่วงปีใหม่
เฮ้ยน้องเอ้ย โรงทานบ่
แต่มาไม่ได้รู้แต่คนเจ้าคนมันรู้สึกเนาะ
ตอนเช้ามีมันนึ่งร้านเนาะ
ช่วงปีใหม่โยมได้
ช่วงสายๆ น่าจะมีคนเยอะนะครับ
ตอนนี้ก็ได้เวลา
สวัสดีครับ
ที่จะได้นิมนต์พระสงฆ์ที่ได้
นี่โรงทานจากครูทิพย์นะครับผม แล้วก็แม่บ้านของลุงจันทร์ <laughs> ฮะ มีอะไรบ้าง มีอะไรบ้าง โอ้ นี่ผัดหมี่ ผัดหมี่ มีส้มตำ
ให้ลูกทานถวาย
แม่บ้านของลุงจันทร์นะครับ มีโรงทานเยอะแยะมากมายนะครับผม
ถ้าเรารู้จักการให้ อย่างเช่น
นี่เป็น เนี่ย อันนี้มีโรคอะไร ขยาย
บอกแล้ว
โอเค โอเค
จะทำมารูปสั้น
<laughs> FC ของลุงจันทร์ทั้งนั้นนะครับ มีผัดหมี่นะครับผม ฮะ
ไลฟ์สดกับนายแกนะ โรงทานค่ะ
โรงทานนะครับ
โรงทานหมู่ 2 ค่ะ หมู่ 11 ค่ะ อ๋อ หมู่ 11 เหรอ หมู่ 2 หมู่ 2 หมู่ 9 หมู่ 2 กับหมู่ 11 ค่ะ คนชิม กับประกวดสอสอ
ฮะ มีน้องๆ FC นะครับผม ครับ